ตัวเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสิบตัวค่ะร้อยบาท
ร้อยสิบตัวร้อยบาท
จ้า
อืม สวยจริงๆโอ้ปลา สวยมากเลย ร้อยสิบตัวร้อยบาท
จ้า
ครับ เวลานับนับยังไงอะครับแบบนี้
นับทีละห้าตัว
อ๋อเขี่ยทีละห้าตัวเลย
ทีละห้าตัว
นับยังไง
ห้าตัว
อ๋อนับทีละห้าตัว
จ้า
อืม อันนี้ก็จะเป็นปลาหมอ ปลาดุกเพียบเลย โอ้แพ็กกันจนไม่ทัน แพ็กไม่ทันเลยนี่ ขายดีจริง
มันมีที่เดียวเลยอุบล รวมอยู่
ๆปลาบึกปลาบึก อันนี้ปลาอะไรครับ สวายอันนี้คู่ละสี่ร้อย อืมตัวละสองร้อยตัวใหญ่แล้วโอ้ เท่าแขนแล้วอ่ะ มีปลาช่อนจริงเนาะ ร้านนี้ปลาสวยเนาะ นี่ครับปลาก็มีเพียบเลยนะ ปลาหูหลุดอะไรปลาหูหลุด ปลาบึกสวายปึงหูหลุด มันคือปลาหูหลุด ครับ วันนี้นะครับแอดมินนะครับอลังพาเพลินนะครับในช่องเกษตรพาเพลินนะครับ จะพานะครับ ทุกคนเลยนะครับ มาดูว่าที่เขาขายปลาในจังหวัดอุบลน่ะ อยู่ตรงไหนนะครับพอดีผมลงไปหลายคลิปแล้วล่ะ นะครับแต่ว่า บางคนนะครับบางบางบางท่านยังยังไม่รู้จักเส้นทางมานะครับก็จะพูดให้ฟังเลยนะครับก็คือ ถ้ามาเส้นราชภัฏนะครับเส้นราชภัฏ เส้นราชภัฏนะครับก็ ให้ตรงมานะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับเพราะว่าบางบางท่านก็มาไม่ถูกเนาะจะได้บอกทางถูกนะครับว่า ก็เข้ามานะครับก็คือ อย่างเช่นเรามาถึงวงเวียนนะครับตรงราชภัฏ ก็เข้าวงเวียนแล้วก็มาฝั่งด้านซ้าย มือนะครับ ติดกับทาง ติดกับตรงกศนครับก็เลยมานิดนึงนะครับก็จะเป็น เอ่อเป็นศูนย์อะไรสักอย่างนึงที่เขาขายของนะครับ ถัดมานิดนึงตรงตรงข้ามกับ ศูนย์วัฒนธรรมอ่า ก่อนจะถึงสะพานลอยครับก็เลี้ยวซ้ายเลยนะครับซอยนี้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับว่าไปยังไงนะครับอันนี้ก็คือบอกสำหรับ บางท่านนะครับที่มาไม่ถูกเนาะ ก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ตรงคณะ อุตสาหกรรมนะครับ เราจะตรงไปเรื่อยๆนะครับ ถึงคณะอุตสาหกรรม ก็จะตรงข้ามกับ คณะ พยาบาลนะครับ ก็เลยทะลุ ประตูไปก็จะใช่เลยครับ ก็จะเป็น ตรงประมงนะครับ ที่เขาขายปลากันนะครับ วันนี้ผมมาบ่ายๆนะ ผมมาช่วงบ่ายๆก็ไม่แน่ใจนะครับว่า ปลาจะเยอะไหมนะครับ วันนี้ก็มามาดูดูกันเอานะครับ อันนี้ก็เพิ่งถึงตรงโรงอาหารนะครับ แล้วก็เลยมาหน่อยนึงก็จะเป็นคณะ วิทยาการอุตสาหกรรมนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตรงเนี้ย นี่ครับ ใช่ครับ ก็ คณะเทคโนอุตสาหกรรมอ่าโทษทีเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับ ก็เลยตรงไปครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น คณะพยาบาลอ่าตรงนี้คณะเกษตรครับ ตรงนี้คณะเกษตร โอเค เดี๋ยวดูกันเลยครับ นี่ก็เป็นคณะเกษตรศาสตร์นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็น คณะพยาบาลนะครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาสร้างใหม่เนาะ นี่เลยตรงนี้เลยติดคณะพยาบาลเลยฮะต้นไม้ต้นใหญ่ๆตรงนั้นแหละฮะ ใช่เลยครับเนี่ย เห็นป้ายไหมครับเขาเขียนว่า ประมงน้ำจืดเขตสี่จังหวัดอุบลนะครับประมงน้ำจืดเขตสี่จังหวัดอุบลฮะ โอ้โหป้ายมหาลัย ราชภัฏแบบใหญ่มากนะครับ นี่ก็มาถึงกันแล้วครับเนี่ยป้ายตามนี้เลยครับ ออกเส้นนี้ก็ง่ายครับบางคนก็มาเส้นทาง ฝั่ง พยาบาลโรงเรียนเบนก็ได้นะครับโอ้โหปลาแบบเยอะนี่ครับถึงแล้วนี่รถเยอะมาก เดี๋ยวจะพามาดูครับ พามาดูปลาว่าปลาเยอะขนาดไหน คือผู้ชมบางคนนะครับบางท่านเนี่ย มาไม่ถูกนะครับแล้วก็ ยังไม่รู้ว่าเขาขายปลาอะไรเนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมพาดูเลยนะ นี่สดๆเลยครับ นี่ เดี๋ยวเข้ามาข้างในเลยได้เลยนะครับก็จะมีขาย ขายผลไม้ด้วย โอ้โหแดดสุดๆวันนี้แดดสุดๆไม่อยากเอ่ยเลยฮะแดดวันนี้ ช่วงนี้นะครับก็ประมาณ กำลังจะบ่ายสามโอ้โหแดดบ่ายสามขบอครับ อุ่นกันเลยทีเดียว หาที่จอดรถแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวมาต่อคลิปนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวขอลงจากรถแป๊บหนึ่งนะครับ รถเยอะมากๆครับ วันนี้นะครับ โอ้โหรถเยอะจริงๆแดดแดดสุดๆ เดี๋ยวพามาดูครับว่ามีปลาอะไรบ้าง นะครับ ที่เขามีจำหน่ายนะครับ ราคาก็น่าจะโอเคฮะโอ้ดูเลยฮะ แดดสุดๆโอ้โหปลาเพียบ อันนี้ก็แอดมินก็ต้องใส่แมสนะครับ ดูฮะ พื้นที่ก็ไม่ก็ก็เยอะอยู่นะครับ ดูปลา ปลาเยอะมาก ปลาหมอหมัน อันนี้ปลาดุกครับ ปลาหมอ
ปลา ปลาดุกค่ะปลาดุก
ปลาดุก
จ้าปลาดุก
โอ้โห ตัวเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสิบตัวค่ะร้อยบาท
ร้อยสิบตัวร้อยบาท
จ้า
อืม สวยจริงๆ โอ้ปลา สวยมากเลย
สวยมาก
ร้อยสิบตัวร้อยบาท
จ้า
ครับ อันนี้ก็ถ่ายลงไปช่อง YouTube ให้ครับ ถ่ายหลายรอบแล้ว
ได้ค่ะได้
ขายดีไหมครับวันนี้
ขายดีค่ะ
ขายดีอยู่หรอกคนโอ้โหเข้ามาเยอะมาก
จ้าจ้าขายดี ขายดี
เวลานับนับยังไงอะครับแบบนี้
นับทีละห้าตัว
อ๋อเขี่ยทีละห้าตัวเลย
จ้าทีละห้าตัว
นับยังไง
ละห้าตัว
อ๋อนับทีละห้าตัว
จ้า
อืม เป็นบิ๊กอุยอะฮะ
บิ๊กอุยค่ะตัวนี้รัสเซีย
อ๋อรัสเซีย
รัสเซียก็มี <laughs> ตัวนี้รัสเซียค่ะ
โอ้โอ้โหเยอะมากปลาสวยนะครับนี่
จ้า
เจ้าของร้านสวยแล้วนะครับโอ้
จ้า
โหสวยจริงๆโอ้ยตักทีนี้ก็น่าจะสามร้อยแล้วมั้งดูแล้ว
จ้า ข้างบนก็ปลาทับทิม
อ๋อปลาทับทิม
อ่า
ปลาทับทิมโอ้ตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้ทับทิม
นี่ทับทิม
ก่อนค่ะ ปลาขาวสร้อยก็มี
ปลาขาวสร้อยปลาขาวสร้อยมันเลี้ยงมันเลี้ยงในบ่อได้ด้วยเหรอฮะ
ได้บ่อดิน
บ่อดิน
จ้า
มีทั้งปลาขาวสร้อย ปลาอะไรด้วยเนี่ย
ปลาในเงินในทอง
ปลาสร้อยปลาในปลาทอง
จ้าปลานิล ปลานิลหมันก็มี มี
ปลานิลหมัน
จ้านิลหมัน
ปลานิลหมัน
ตัวนี้ปลานิล
อ๋อมันจะตัวใหญ่ใช่ไหมฮะ
จ้าตัวใหญ่ ตัวนี้ขยายพันธุ์
อันนี้นิลธรรมดา
จ้า
ถ้านิลหมันนี่ก็ขยายพันธุ์ไม่ได้เนาะ
หกเดือนหลังจากหกเดือน
หลังจากหกเดือนถึงจะ กลับมาเป็นปลาปกติ
โอ้
อ๋อ
ก็ปลาหมอใหญ่ อันเป็นปลายังเหรอคะ
ก็ข้อบ่
ปลาหมอค่ะ
โอ
หมอหมันพัน้ใหญ่
เสียง
ปลาเข็งใหญ่ค่ะ
หมอพันไง
แม่น
ไปปล่อยโรคสามสิยืนบ่เนาะ
มาปลาปลาหมอใหญ่
อู้ใหญ่ใหญ่ค่ะปลาลงสาใหญ่บ่ได้เลี้ยงยากด้วยค่ะ
นะ
ปลาหมอใหญ่คือ
บ่ได้เลี้ยงยากบ่
แม่เพราะว่าไหฮอร์โมนมันใหญ่นี่ไก่ปลานิ่นหมัน
โอ้โห ตัวใหญ่จริง
นี่งามงาม เอาบ่
รุ่นนี้ขายตัวเจ้าบาท
บาทห้าสิบค่ะรุ่นไห้ธรรมดาขายสองบาทด้วยจ้า
โอเคเลยนี่
แม่
ตัวใหญ่ไหมนี่
รุ่นละบาทห้าสิบเลย
ก็ตัวใหญ่แล้วครับ
ตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก ปลาหมอชุมพร
จ้าจ้า
ไปดูไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวกลับมาวันนั้นวันนั้นผมก็มาเอาอยู่นี่เลย มาต่อครับ โอ้ยนี่ครับ ดูคนครับผู้คนเยอะแยะครับผู้คนเยอะแยะเลย ช่วงนี้ฝนตกครับเมื่อคืนนี้ฝนตก วันนี้ก็เลยขายดีสุดๆโอ้โห เพียบเลยฝั่งโน้นดีครับ ฝั่งโน้นก็เพียบเลยเห็นไหม เดี๋ยวจะพาดูไปเรื่อยๆครับ
เอาหลายหายอยู่บาทห้าสิบเอาหลาย
เอา
กบครับพี่
มีขายกบด้วยเหรอครับ
ครับ กบตัวละสองบาทครับ
โอ้ตัวละสองบาท
ครับ เอาเยอะต่อรองราคาได้
ลูกกบ เอาจองแล้วจองกบ
ครับเพิ่นจองแล้วตัวนี้ว่าท่านจอง
อ
ตัวนี้เพิ่นจองแล้ว
ืม ตัวละสองบาท
ครับ ปลาดุกนี่ถุงละร้อยร้อยสิบตัว
ขายกบด้วยเด้อ
ครับ
มีกบด้วย ปลาดุกตัวละบาท
ครับตัวละบาทเดียว
อุ้ยไม่ตัวใหญ่จัง
ใหญ่อยู่นะ
โอ้โห ตัวใหญ่มาก
ครับ
ตัวละบาทมัน
ตัวละบาทเดียว
ยอดเลยอ่ะ
สั่งหลายมีส่วนลดให้ครับพี่อ่า
สั่งหลายรถให้อีกโอ้มีแจกน้ำบาทอีก
ครับฝากไว้ด้วยพี่ครับ
นะครับ เดี๋ยวเป็น เดี๋ยวจะลงนามบัตรไปให้นะครับ
ครับ
อะไรเนี่ยรับถมนาด้วย
ครับ
<laughs> เอาทุกอย่างเลยดิ
เอาทุกอย่างเลยพี่
<laughs> โอ้นี่ปลาตัวละบาท
ครับนี่ตัวละบาทเดียวใหญ่เลย
โอ้ ตัวใหญ่เลยนะครับ
ครับ
โอ้ยตัวละบาทนี่มันจะเท่า
เท่านิ้วนิ้วนิ้วก้อยเลยนะ นิ้วก้อยนิ้ว
ถ้านิ้วก้อยนิ้วชี้เลย ตัวละบาทนะครับ ถ้าเผื่อว่าผู้ชมมาเข้ามาดูก็มาดูได้เลยนะ มีหลากมีหลากหลายร้านมาก
แม่ครับมีหลายร้านครับ
โอ้นู่นครับคุณจัดแล้ว
สั่งเยอะนี่ส่งฟรีครับไม่มีค่าขนส่งครับ
สั่งเยอะนี่คือเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวเสียแยกทางครับอยู่ไกลอยู่ใกล้
โอ้
ถ้าระยะทางร้อยกิโลสั่งสักสองหมื่นสามหมื่นนี่ส่งฟรีครับพี่
ร้อยกิโลสองสามหมื่นนี้ส่งฟรีเลย
ครับไม่มีค่าขนส่งครับ
ส่งต่างส่งต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมครับ
ครับส่งครับ
โอ้นี่นี่ใช่บาทเหมือนกันไหมเนี่ย
บางด้วยกัน
<laughs> มันตัวดิเพราะ
ครับ
ปิ้งได้แล้วเมื่อกี้นี่มันติดมาได้ไง
ยิงได้ครับ ว่าไม่ใช่ว่าจะ
นี่นี่ตัวเริ่มเทิมเลย
แต่เขตจังหวัดอุบลนอกนอกเขตจังหวัดอุบลก็ส่งครับ
เอา
ครับ
นอกจังหวัดก็ส่ง
ครับน้ำยืนมูลทลิกแบบนี้เดช ศรีสะเกษสุรินทร์นี่ส่งหมดครับ
ขอแค่ราคาได้เนาะ
ขอแค่ราคาปลายทางได้กันครับ
จำนวนจำนวน ขอจำนวนได้พอ
ครับจำนวนได้กันส่งได้หมดเลย
อืม
ส่งฟรี
ส่งฟรีไม่คิดตังค์นะครับ
ครับ
ก็ไปนับกันหน้าละหน้าหน้าฟาร์มเลยเนาะเผื่อมัน
ครับ รับกันหน้าฟาร์มเลย
อู้นี่ตัวนี้ตัวใหญ่มากมันไม่ใช่บาทแล้วนี่
พี่พี่กุ้ยมีรัสเซียแต่พันไหน
นี่ตัวนี้
นี่มีใส่นี่ตัวละบาท
มันมันหลุดมาหรือเปล่าตัวใหญ่ๆนี่
ค่าบรรลุมาพี่
โอ้ตัวใหญ่เลย
รัสเซียกับตัวละบาทร้อยสิบตัวตลอด
ตัวละบาทตัวใหญ่มาก
แม่นนี่พี่กุ้ยมีใส่นี่
เดี๋ยวไล่ถ่ายให้หลายๆร้านเนี่ย ให้เขาด้วย อันนี้ก็จะเป็นปลาหมอ
แม่นครับตัวละบาทเดียว
โอ้ปลาดุกเพียบเลย
ถุงละไป
เพียบเลยครับ
ทำไง
โอ้ นี่ครับ นี่ตัวใหญ่ อันนี้ไซส์กินครับไซส์ กินได้ครับไซส์นี้ โอ้ครับแพ็คกันใหญ่เลย โอ้แพ็คกันจนไม่ทัน
แพ็คไม่ทันเลยครับ
แพ็คไม่ทันเลยนี่ ขายดีจริงๆ
มันมีที่เดียวแหละอุบลรวมอยู่นี่
จังหวัดอื่นเขาก็มาด้วยนะครับ
ใช่ ใกล้เคียงมานี่หมด
อืม ของพ่อมาเอาปลาอะไรครับ
สารพัด
นี่ของพ่อหมดเลยเหรอ
ใช่ไปลงบ่อ
ลงบ่อเอาแล้วผสมอย่างนี้เลยครับบ่อผสมแบบ
ทั้งบ่อปูนบ่อในบ้านบ่อดินข้างนอกแล้วก็ผ้า
อันนี้เลี้ยงกินเลี้ยงขายครับ
เลี้ยงกินครับ
เลี้ยงกิน
ใช่
ผมก็เลี้ยงบ่อปูนอยู่ใช้ได้อยู่ด้วยครับ
บ่อปูนในบ้านผมห้าหกบ่อ
อ๋อเอาปลาอะไรครับปลาดุกเหรอไปเลี้ยง
อ๋อถ้าธรรมดาสักสอง
ในบ้านเลี้ยงปลาหมอกับปลาดุกเหรอ
ของผมปลาช่อนปลาหมอ
ปลาช่อนเลี้ยงในบ้าน
ใช่ใช่ปลาช่อนแบบแบบกินหัวอาหารก็ผมได้มา
เลี้ยงยากไหมครับ เอาเหรอเลี้ยงได้เหรอ
มันพันธุ์ใหม่มาจากสุโขทัย
ไม่กลัวโดด มันไม่โดดเหรอครับ
กินหัวอาหารบ่อผมขนาดนี้ก็จะใช้ตะแกรงมาปิดหน้า
ไม่ให้กระโดด
ใช่เวลามันโต
อ๋อมาเจอพ่อแกเลี้ยงปลาดุกปลา
ปลาหมอไอปลาช่อนปลาช่อนใช่
ปลาช่อนเหรอ โตยังครับ
ผมซื้อไปขนาดนี้ละเพิ่งได้อาทิตย์หนึ่ง
ตัว
ซื้อไป ตัวเล็กกว่านี้อีกร้านนี้ เนี่ย แกนี่
ร้านสุดๆตรงนู้นใช่ไหม
ครับป้ายแดงเนี่ยแกได้มาจากสุโขทัย
อ๋อป้ายแดงอ่ะ
ใช่
โอ้ร้านนั้นปลาเยอะมาหลายรอบ
มันแบบกินหัวอาหารได้ส่วนมากปลาช่อนซ้ายเนี่ยมันจะกินเนื้อกินเนี่ย
อ๋อกินอาหารตอนนี้เท่าไหร่อะตัวเท่านี้แล้ว
ตัวละสองบาท
ตัวสองบาทแต่
สองบาทห้าสิบตอนผมเอาเพราะว่าผมเอาร้อยกว่าตัว ถ้าไม่ถึงร้อยตัวก็คือ ตัวละเกือบสามบาทนะ
ตัวละเกือบสามบาทไม่แต่ว่าตอนนี้ของพ่อตัวโตหรือยัง
ขนาดนี้แหละอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์เดียว ตอนไปมันเท่านี้อ่ะ
กระจิ๊บ กระจิ๊บแค่นี้โดยประมาณแค่นี้
โอ้
เมื่อเช้า ไซส์นี้ละ
ช่อนน่ะนะ
ใช่ใช่แกบอกว่า เลี้ยงสามเดือนนี้ได้กินแล้ว แต่ต้องเป็นหัวอาหารที่แพงหน่อยนะ
อาหารแพง
หัวอาหารโลละเจ็ดสิบห้าบาทโปรตีนสี่สิบเปอร์เซ็นต์
คล้ายๆพวกไอ้ไฮเกรดอะมา
ใช่ใช่ใช่ของแกให้
ต้องไฮเกรด
สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อ
โตเร็วมากเลย
โตเร็วมาก ผมนึกว่ามันกินแต่หัวอาหาร
ดีที่มันกินหัวอาหารเนี่ยเพราะว่าส่วนมากมันกินพวกพวกสดๆพวกปลา
ตัวเท่านี้แล้วเหรอเร็ว
ขนาดนี้เลย
ตรงนี้นะฮะตรงนี้ตรงนี้ โอ้ดี นี่กำลัง เลงอยู่เหมือนกันครับว่าจะเลี้ยงอะไรเพราะว่าตอนนี้ผมเลี้ยง ปลาดุกแล้วก็ปลาหมอเทศอยู่
อ๋อ ยังไม่พอบอก ของผมของผมมันโมเมนพันนี้ครับ เดี๋ยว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 จะมั่ว ใช่ตัวรุดหกร้อย
อ่าเดี๋ยวมาคุยกับพ่อต่อครับ นี่ครับโอ้โหเยอะมากแกบอกว่า ปลาช่อน มีขายอยู่ร้านนั้นครับป้ายสีแดง นะครับปลาช่อนก็ตกตัวละสองบาท สองบาทห้าสิบอะไรประมาณนี้ตัวใหญ่แล้วแก เลี้ยงแป๊บเดียวนะครับตัวจะเท่าหัวแม่มือแล้วแกว่าอย่างงี้ครับ ก็เลยมาดูกันวันนี้ปลาอะไรวะ ปลาหมอใหญ่ฮะอันนี้ปลาสวายมั้งเนี่ย <coughs> ปลาบึกครับปลาบึกนี่ปลาบึก ปลาบึก อืมนี่ครับปลาบึก ปลาบึกปลาบึก โอ้วันนี้สนุกนะครับผมชอบดูปลาด้วย ผมชอบถ่ายปลาด้วย เมื่อกี้ปลาบึกครับปลาบึกนี่ปลาบึก บิ๊กอุย โอ้โหอยากเอาปลาไปลงจังเลย นี่ครับปลาบึก ตัวใหญ่
ไม่พี่
ปลาบึกปลาบึก
คู่ละสี่ร้อย
อันนี้ปลาอะไรครับ
สบาย
สวายอันนี้คู่ละสี่ร้อย
ตัวสองร้อย
อืมตัวละสองร้อยตัวใหญ่แล้วโอ้ เท่าแขนแล้วอ่ะ
รอดตาย
รอดตายแล้วครับปลาบึกตัวละสองร้อยบาท ตัวใหญ่มาก นี่ครับ
สักคู่ไหมพี่
ผม ยังไม่ได้ไม่รู้จะเอาอะไรไปเลี้ยง
เลี้ยงไข่ลูกก่อนได้
นี่ครับปลาบึกครับนี่ตัวละสองร้อยโอ้ตัวสองร้อยห้าสิบ ตัวใหญ่มาก ปลาหมอ น่าจะขายดีนะครับช่วงนี้ฝนตก
โอ้ยไม่ค่อยได้ขายไกล
อ๋อ ส่วนมากมาถึงแต่ตรงข้างๆใช่ไหมครับ มาไม่ค่อยถึงนี่
ไม่มีวันวันนี้ ทุกวัน
โอ้ น่าจะพรุ่งนี้น่าจะ work ครับวันอาทิตย์
มันฝนที่มันนอกไม่ค่อยตก ที่เมือง
อ๋อเอาเมื่อวานตกแบบหนักมาก แต่ในเมือง
ไม่มีนะ
ไม่มันนอกไม่มีถ้าตกปุ๊บนี่ขายดีเลย
คนก็เลยบางๆนะพี่ช่วงนี้
อืม นี่ครับ ผมก็เลี้ยงอยู่ไอ้ตัวนี้เลี้ยงใส่บ่อปูน
พวกนี้เลี้ยงได้ครับ
พวกบิ๊กวีอะไรพวกนี้
ครับนี่คือเบี้ย
นี่ครับ
หมอได้
หมอก็เลี้ยง ผมมีบ่อบ่อใหญ่อยู่แต่ว่าเดี๋ยว กำลังคิดอยู่จะเอาอะไรมาลง
บ่อดินเหรอ
ใช่บ่อดิน ใหญ่มากก็บ่อประมาณ เกือบไร่อะครับ
ลงได้ไปกิน ปะ ไปกินไหมปะไปกินปลากระโหก เน้นมัน ปลาบึกปลาบึก เน้นนำเสนอปลาบึก
นำเสนอปลาปืน ปลาบึก
รอดรอดไปเลยพวกนี้
รอดก็เป็นตัวใหญ่ขนาดนี้ แล้วมันกินหัวอาหารเหรอฮะ
มันกิน กินพืช
อ๋อปลาบึกเป็นปลากินพืชเนอะ
พวกฟางพวกนี้ได้
อืม โอ้โตหมดแล้ว นี่ครับก็ขายดีครับขายดีมาซื้อกันเลยครับ มาไม่ยากครับอยู่ติดกับราชภัฏนี่แหละ นี่ครับ อู้นี่ก็เยอะ เยอะมากตรงนี้นะครับ ยี่สิบ อู้เยอะมากปลา อันนี้ปลาผสม มีทั้งปลาหมอ
จันทร์ค่ะ
อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่แล้วอ่ะ
นวลจันทร์
อันนี้ถุงยังไงครับตัวใหญ่ๆ
ละร้อยค่ะ
ถุงละร้อย ยี่สกเหรอฮะ
นี่ยี่สกค่ะนี่นวลจันทร์
อ๋อปลานวลจันทร์
ปลารวม ปลารวม
นี่ปลานวลจันทร์
นี่ปลาจีน
ปลาจีน โอ้
ละร้อยค่ะ
ช่วงนี้ก็พอขายได้อยู่เนาะ
ค่ะ
ฝนมัน เดี๋ยวสักครู่น่าจะตกแรงๆกว่านี้หน่อยจะได้ขายดีๆนะฮะ
ฝนไม่ตกก็ขายไม่ดีค่ะ
อ๋อต้องต้องวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ให้กินวันที่สองก็ต้องให้กินบ้างเนาะ อืมนี่ครับ วันนี้เตรียมไว้ให้หมดแล้วไปถึงเทเลย <laughs> นี่ครับกระโดดกระโดดกระโดดกันใหญ่ อู้เพียบเลย มาจากช่องเกษตรพาเพลินนะครับ เดี๋ยว จะโฆษณาให้นะครับ
ค่ะ
นี่โอ้โหเยอะมากครับนี่ เยอะจริงๆนะครับ ปลาเยอะมากนะครับก็มา เลือกซื้อเลือกชมกันได้นะครับ มาอีกร้านนึงครับนี่ร้านนี้เขาบอกว่า มีปลาหมอ มีปลา ช่อนนะครับมีปลาช่อนเดี๋ยวเรามาดูกัน มาดู มีปลาช่อนจริงเหรอ โอ้ร้านนี้ปลาสวยเนาะ นี่ครับปลาก็มีเพียบเลยนะ ปลาหูหลุดอะไรปลาหูหลุด ปลาบึกสวายปึงหูหลุด มันคือปลาหูหลุด มีปลาไหลให้ด้วยว่าร้านนี้ มีปลาสวยงามด้วยขอบอก นะครับมีปลาสวยงามด้วย พวกปลาทองปลาหางนกยูง นี่ครับ มีชุดปลาทำบุญเก้าอย่างหนึ่งร้อยบาทนะฮะทำเป็นชุดเลยก็มีนี่ครับ ปลาอะไรบ้างอ่ะ นี่ครับโอ้โห มีสโลแกนให้นะครับ ปลายี่สกครับประสบแต่ความสำเร็จอ๋อ เข้ามาอ่านได้นะครับในคลิปผม ปลาสวยงาม นี่มีปลาสวยงามขายด้วย เป็นปลาคาร์ฟนะครับ เป็นปลาคาร์ฟอุ้ยสวยงามเพียบเลย นะครับ กบกบกบไปแล้ว
เอาแบบ บอกเอาแบบจูเดี๋ยวบอกเพิ่นเอาแบบ
กบมาจากไหนอ่ะ
เออ นั่นแหละ หนูไม่ได้ต้องละสิบ มันจะเป็นต้องมีเห็นมีอะไร เออไม่หรอกเห็นไหมเขาใส่
นี่ครับก็มา
ไม่ได้มาหมู
เขาก็มาซื้อปลาสวยงามกันนะครับ นี่ครับปลาคาร์ฟก็มีนะครับไม่ใช่มีแต่ปลาหาง ไม่ไม่ใช่มีแต่ปลาไอ้นี่นะครับ นี่ครับปลา ปลาเยอะมากครับ เขียวมรกต อ๋อจะมีปลานี้ด้วยครับปลาคาร์ฟมีปลา ปลาฝา ตะภาพน้ำปลาดุกขาวนะครับปลาดุกเผือกนะ เทียบเลย อันนั้นก็จะ มีปลาขายทุกปลาเลยครับ ปลาหมอใหญ่นะครับวิอุ้ย โอ้ฝั่งนี้ขายดีขายดีทุกคนเลย นี่ครับขายดีจริงๆ นี่ครับปลาบึก ปลาบึกเพียบเลย นะมีซื้อมีแถมด้วย มีขายอาหารปลาด้วยฮะ โน่นครับ ขายดีจริงๆครับโอ้โหเพียบเลยมีที่ให้ ให้จะ คนมาซื้อนั่งด้วยครับลูกค้ามาซื้อนั่งด้วย สั่งเยอะจริงๆขายดีจริงๆ นี่ครับ ครับก็ เข้ามาเลือกซื้อเลือกชมกันได้นะครับนี่คนเยอะมากนะครับ แดดนิดนึงครับวันนี้ อาจจะพูดเสียงเบาหน่อยนะครับพอดีใส่แมสนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวเข้ามาเลือกซื้อเลือกชมกันได้ครับ ประมงน้ำจืดจังหวัดอุบลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ศูนย์รวมนะครับที่ว่าจะมาซื้อปลาไปเลี้ยงนะครับไปปล่อยนะครับทั้งบ่อปูนบ่อดินนะครับ ก็ เชิญ ทุกคนเลยนะครับเรียนเชิญทุกคนนะครับเข้ามาเลือกซื้อเลือกชมได้นะครับ ราคาปลาก็กันเองมากครับ มีซื้อมีแถมด้วยนะครับตัวโตใหญ่นะครับ งั้นช่องเกษตรพาเพลินใน วันนี้นะครับกับอลังพาเพลินก็คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับ สอบถามได้นะครับอ่าเข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะครับข้างล่าง คลิปนะครับว่าอยากให้ไปถ่าย คลิปอะไรมาให้ดูนะครับแล้วก็สอบถามได้ว่าเส้นทางมายังไงนะครับเดี๋ยวอาจจะลง แผนที่ให้นะครับ ว่าจะมาซื้อปลาได้ยังไงนะครับ ครับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับผม ครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอ้คนเยอะมากอ้าว